หน้าร้อนนี้ถึงจะคุกเข่าขอร้องฉัน ฉันก็จะไม่ใช้พัดลมอีกแล้ว ตอนนี้ทุกคนใช้เครื่องปรับอากาศแบบคอมเพรสเซอร์ เปิดไม่กี่นาที อุณหภูมิในบ้านลดลงเหลือ 16 องศา มีคอมเพรสเซอร์ในตัวทำความเย็นได้ดี เปิดทั้งวันใช้ไฟแค่ 1 หน่วย 1 เครื่องทำความเย็น
ลดราคาแล้วลดราคาแล้วลดราคาแล้ว วันนี้ซื้อแค่ราคามื้ออาหารหนึ่งมื้อ เครื่องปรับอากาศแบบเคลื่อนที่ดีขนาดนี้ 5,000 ไม่เอา 3,000 ไม่เอา 2,000 ก็ไม่เอา วันนี้เราขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลาง ไม่บวกกำไรหลายชั้น คุณได้รับสินค้าแล้วไม่พอใจภายใน 7 วัน ไม่พอใจใน 7 วันคืนสินค้าได้โดยไม่มีเงื่อนไข
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องเสียเงินเป็นพันๆติดแอร์แล้ว ตอนนี้ทุกคนใช้แอร์เคลื่อนที่เล็กตัวนี้ ปล่อยลมร้อนต่ำสุดได้ 16 องศา สูงสุด 35 องศา ใช้ได้ทั้งความเย็นและความร้อน ใช้ได้ทุกฤดูตลอดปี
ผมก็ไม่อยากซื้อนะ แต่มันถูกจริงๆ สินค้าดีมาก ของแถมก็ดี ตัวเดียวก็เพียงพอสำหรับบ้านหนึ่งหลัง รู้สึกเสียใจจริงๆ เสียใจที่ไม่ได้ซื้อมาก่อน วันนี้ใช้โอกาสที่ขายตรงจากโรงงาน ฉันซื้อเพิ่มอีกสองตัว นี่คือเครื่องที่เคลื่อนย้ายได้ทุกที่ทุกเวลา แอร์เคลื่อนที่เล็กที่ใช้ได้ทั้งเย็นและร้อน มีใครพี่ๆ ที่กลัวค่าไฟแพงเวลาหน้าร้อนเปิดแอร์ไหม ผมแนะนำว่าคุณต้องซื้อตัวนี้ นี่คือแอร์เคลื่อนที่ไม่มีคอมเพรสเซอร์ภายนอก แอร์เล็กที่เคลื่อนที่ได้ทำความเย็นและร้อนได้ พกพาไปไหนก็ได้ ต่ำสุดได้ 16 องศา สูงสุด 35 องศา หน้าร้อนปล่อยลมเย็น หน้าหนาวปล่อยลมร้อน ใช้ได้ทุกฤดูตลอดปี ประเด็นคือมันไม่ต้องใช้คอมเพรสเซอร์ภายนอก สามารถแขวนติดผนังได้ หรือวางบนโต๊ะได้ จึงใช้ไฟน้อย เปิดทั้งวันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟ ออกแบบหน้าจอสัมผัสอัจฉริยะ ปรับอุณหภูมิด้วยปุ่มเดียว ยังมีรีโมทควบคุมระยะไกล นอนอยู่ก็ปรับอุณหภูมิได้ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องน้ำหรือห้องครัว อยากติดตั้งที่ไหนก็ติดได้
คลิกที่รายละเอียดด้านล่างทันทีเพื่อซื้อ จะได้รับบริการส่งฟรีทั่วประเทศ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อเลย